ตักบาตรเทโวโรหณะ วัดเชียงทอง อำเภอเมืองจังหวัดตากปี 2567 เปิดแล้วครับประตูสวรรค์
พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์แล้วครับ
ครับเทวดาลงมาแล้วครับเทวดาลงมาแล้วครับท่าน รอง รักษาการผู้ว่าครับใส่บาตร เป็นท่านแรก ภาพนี้เราจะเห็น วัดเชียงทองนะครับพระพุทธเจ้า ท่านขบวนท่านนะครับลงมาแล้วนะครับมาที่บริเวณซุ้มของประตูวัดเชียงทอง จะเห็นพี่น้องประชาชนนะครับที่มา เตรียมใส่ บาตรของ ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดตากนะก็เป็นรถหัวนำขบวนเช่น ทุกๆปีครับ ด้วยขบวนที่2นะครับรถแห่ครับ ขบวนที่3นะก็เป็นขบวนของพระนะครับปางอุ้มบาตรนะครับ ขบวนที่4นะครับเป็นขบวนของพระพุทธรูป ปางห้ามญาติครับ ด้วยขบวนพระสงฆ์นะครับท่านพระครูนครสุวรรณกิจนะครับ เจ้าวาดวัดเชียงทองและก็พระสงฆ์ในจังหวัดตากนะครับ พระสมบูรณ์
วรธรรมโม
ต่อจากขบวนพระสงฆ์นะครับก็จะเป็นรถ
ด้วยทุกประการนะครับ
บรรจุเสบียงอาหารมีตู้รับบริจาคปัจจัยกับชาวบ้านด้วยนะครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้าได้เปิดโลกแล้วนะครับ ที่วันนี้ก็
ตามด้วย รถ
มาร่วมทำบุญกัน
ขบวนของเทวดา
นะครับ
สำหรับเทวดาและนางฟ้าในปีนี้สวยงามมากนะครับเทวดาก็ยังเป็นพี่สมชายสืบสายสิริศิลป์อยู่นะครับ
บำรุงพระพุทธศาสนากันนะครับวันนี้ พระประธานของเรานะครับพระครู นครเสียงนั่นเองนะครับ
ตามด้วยขบวนรถ
เคลื่อนขบวนผ่านพื้นที่หน้าบ้านของท่านให้ท่านได้ร่วมทำบุญใส่จักเกียง
มโหรีนะครับที่ บรรเลงมโหรีไปตลอดทาง และก็เป็นประจำนะครับปิดท้ายด้วยขบวนด้วยริ้วขบวนของรูปปั้นเปรตนะครับ เพื่อเป็นเครื่องย้ำเตือนสติ จิตใจให้ พุทธศาสนิกชนครับได้ปฏิบัติแต่ความดีนะครับเพราะว่าถ้าทำดีแล้วก็จะได้ดีนะครับถ้าเกิดทำไม่ดีก็จะต้องตกนรกเป็น เปรต อย่าลืมนะครับประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะของทางจังหวัดตากวัดเชียงทองบนอำเภอเมืองตากก็จะจัดเป็นประจำทุกๆปีนะครับสำหรับปีนี้ก็ คงจะได้นำภาพมาเสนอให้กับท่าน ที่เป็นสาธารณชนเพียงเท่านี้นะครับ